สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะมาสอนทำให้ต้นไม้ใบหญ้านะคะ มันขยับ ได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำ movie นะคะ ถ้าเกิดต้นไม้หรือใบหญ้าหรือสภาพแวดล้อมเนี่ยมันไม่ขยับนะคะ ไม่มีลมเลย ต้นไม้ไม่ขยับเลยนะคะ มันจะแข็งแล้วมันจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะอ่ะเดี๋ยวเรา กดไปที่ซีนนะคะ แล้วก็หา นะคะคำว่า wind ให้เจอ นะหาคำว่า wind ให้เจอนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะ ให้เรา เลื่อนนะคะ strength ตรงนี้ range ตรงนี้เนี่ยออกมา แล้วก็ลองกด play ดู นะคะ ต้นไม้ก็จะเริ่ม ขยับ นะคะ ต้นไม้ก็จะเริ่มขยับน้อยๆ นะคะ ก็จะ ดูเป็นธรรมชาติ นะคะ ก็ลองใช้วิธีนี้นะคะ ปรับดู นะ นะคะ เนี่ย อย่างเวลาเราใส่พายุไปเนี่ย แล้วต้นไม้มันขยับอ่ะ มันก็จะดูแบบสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะทำฉากพายุนะคะ หรือฉากต้นไม้ใบหญ้า ที่เคลื่อนไหวได้ก็ใช้วิธีนี้นะคะ